โหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค อยู่ผม MIXER นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม ด้วย พูดมั่ว อยู่กันที่เกม Terraria นะครับ
นะ เอออยู่
ที่ Terraria และตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณ
แจ็คเจ้าเก่านุเว้ย วันนี้นะเว้ยจะร้องเพลงนี้ฟังก่อน ใครก่อนนอนเว้ยฟังเพลงนี้ไว้ กินมังแก้วกินมังแก้วกินแล้วตดใส่แมวใช่ไหมครับคุณ MIXER ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็เป็นวันที่แบบว่าโรงเรียนผมก็จัดงานนะครับ งานเอา
โรงเรียนกูไม่จัดโรงเรียนกูสอบอย่างเดียว
งานนะงาน Merry Christmas ครับ งานคริสต์มาสครับ
เออคริสต์มาส
Merry Xmas ตัวย่อ คริสต์มาสแม่งยาว
เฮ้ยต้อง Merry มิกมัดดิวะ
ทำไม ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงต้องใช้ X เดี๋ยวไปหาประวัติมาอ่านดีกว่า
ทำไม Merry แปลว่าอะไร
ผมไปอ่านเบาะที่โรงเรียนมานะ
เออทำไม
ถุงเท้าที่ใส่ของขวัญซานตาคลอสรู้ว่าจุดเริ่ม
กูรู้แม่งอะไรแม่งโยนปล่องไฟเลย
ต้นคือไง แม่งซานตาคลอสอะซานตาคลอสคนแรกคือนักบุญเซนต์นิโคลัส
เออใช่
จำได้คนนี้นักบุญ เซนต์นิโคลัส
ใช่ กูจำได้เลยเนี่ยคือต้นแบบของการคอสเพลย์เลยก็ว่าได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ซานตาคลอส ซานตี้ผมก็ไม่รู้ครับ
ก็
แล้วก็
มันลงท้ายคำว่าคอสอะมันก็เลยกูเลยคิดว่าน่าจะเป็นคอสเพลย์ อะไร
ถุงเท้าคริสต์มาสครับ เดี๋ยวผมขอเล่ามีวันหนึ่ง
เออ
ซานตาคลอสมันขึ้นไปตรงปล่อง
โอ้
ควันปล่อง
มันไปเจอเด็กเด็กจนๆคนหนึ่งเว้ย
มันไปบ้านเด็กผู้หญิงยนๆคนหนึ่งมันไปที่ปล่องควันแล้วพอนี้มันเผลอทำถุงเงินตก
ไม่ไงไม่
มันทำถุงเงินตกลงไปในปล่องควันพอนี้มันก็ไปหล่นใส่
ถุงเท้าที่ว่าแม่งตากผิงไฟไว้
มันตากผิงไฟที่เตาไว้ก็เลยเป็นถุงเท้าคริสต์มาสครับแค่นั้นครับ
เฮ้ยมันไม่ได้ถุงเท้าสีแดงนะเว้ย
ไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์อ่านเองจำได้เก่ง
เมฟ เฮ้ยวันนี้นะ อุ้ย มึงโศกนาฏกรรมมึงมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ
ดูครับดูครับเลือด200ตามจริงต้องได้200กว่าครับผมดันเอาหัวใจอ่ะ ที่ไว้เพิ่มเลือดอ่ะไปเล่นครับ
เอ้ย
ไปคราฟเล่น
ทับทิมเว้ยควายทับทิมไปครับ เอาไปครับเล่นนะก็ขออภัยด้วยนะที่โชว์ความกากไปหลายๆ part เลยนะทำให้แบบผู้ชมเบื่อกับความกากของผมนะครับ
ดูชุดครับดูชุดครับ
ใช่ครับวันนี้นะเราก็ ฉลองด้วย เบอร์รี่คริสต์มาสกับมังแก้วนะครับก็ไปกินกันได้นะเราไปตดใส่แมวด้วยนะ นี่ครับเราก็มาสร้างห้องคริสต์มาสนะครับ ทุกเทศกาลของเราเราต้องสร้างห้องกันแบบนี้เป็นทุกครั้งใช่ไหมครับคุณ MIXER ครับ
ครับ
เอาอะไรนะฮะก็ ห้องไว้เฉลิมฉลองนะฮะ
เข้าไม่ได้ครับ
<laughs> มึงเข้าดีๆก็ได้ มึงจะอะไรนักหนา นะฮะ บ้านก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะใช่ไหม ชิบหายแล้วมิก นะฮะเปิดโสดวันนะมิกมึงห้ามทำ NPC ตาย โอ้มาแล้วนะฮะโอ้โหวันนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะฮะ แม่งไอ้เหี้ยแม่งก็เปิดประตู <laughs> ปิดประตูไว้เลยฮะ นะฮะ
เอาละครับ
เอาเลยครับ
เราก็จะอยู่กันแค่นี้ครับโอเคครับบ๊ายบายครับโอเคออกครับออกครับ วันนี้เราไม่ได้พามาดูเซิร์ฟเราปกตินะ
วันนี้เราจะมา multiplayer กันนะครับกับเซิร์ฟอะไรกูไม่รู้นะครับเพราะว่าถามใครก็ไม่ตอบมิกอย่าเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้มันเมฟเกินหาเซิร์ฟดีๆ เราต้องเล่นเซิร์ฟแบบประมาณว่าเขากำลังเจริญนะฮะ เจริญละมึงอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค
ตอนนี้ผมก็ถ่ายกันตอน2 ทุ่มนะวันที่25วันคริสต์มาสโอเค แล้วก็ มีอะไรจะพูด
ไม่มี
เดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยว ผมขอทำอะไรก่อน
มึงทำอะไรของมึงอะ ทำอะไร ทำอะไรครับ โอ้แหลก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 
นะครับ
นะครับก็มีใครไม่รู้เข้ามานะ
แหลกครับแหลกคนหนึ่งครับ
แหลก
ใช่ครับเหรอ
จะ
เรีย
นี่
เรียแหลกไม่นะโอ้โหมีคนมาแล้วครับพระจันทร์เต็มดวง
ซอมบี้ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้ว
เฮ้ยต้องใช้ password อะอย่าลืมเลย เอาเลยนะครับ
หน้าจอแหลกละหน้าจอแหลกละ
ออกเลยนะฮะโอ้โหแม่ง
เฮ้ย single mode เลย single
single player
เออ single player
เฮ้ยไม่เอามันไม่เมฟมันไม่เมฟ
จะพา
ตอนนี้
นี่ถ่ายคลิปอยู่จะพาคนมาเข้าเซิร์ฟโอ้คัน
โอเคครับ
แกเล่นอะไรครับเลยอะ
ไม่เอา Minecraft ตัวทำลายคอมไม่ดี
ทำไมล่ะ
ยิ่งช่วงหน้าร้อนนี่ไม่ดีใหญ่